ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อน ในสมัยที่การคมนาคมทางรถไฟ ยังคงเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป
ที่ตลอดเส้นทางการเดินรถนั้น ถูกโอบล้อมไปด้วยป่าเขาและธรรมชาติ ผู้โดยสารที่มาใช้บริการส่วนใหญ่ เป็นชาวบ้านทั่วไป และนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสกับบรรยากาศระหว่างการเดินทาง บอม แน็ก และนัท สามนักศึกษาที่เพิ่งเรียนจบ ทั้งสามได้ชักชวนกันขึ้นรถไฟ เพื่อจะไปเที่ยวที่ภาคเหนือ ซึ่งการเดินทางด้วยรถไฟนั้น ถือว่าเป็นการเดินทางที่ได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สุด นัทเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ร่วมเดินทางในครั้งนี้และเป็นคนที่เสนอให้เดินทางด้วยรถไฟ ผู้โดยสารที่จะขึ้นรถไฟ ขบวนหมายเลข สี่ศูนย์สี่สี่ ปลายทางขุนตาล อีกห้านาทีรถจะออกจากชานชาลา โปรดเตรียมสัมภาระให้พร้อม และยืนรอหลังเส้นสีเหลือง ขอบคุณครับ ทั้งสามคน ได้เก็บสัมภาระขึ้นรถไฟโบกี้สิบสาม และได้จับจองที่นั่งกัน ด้วยความที่ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะ ทำให้นัทได้นั่งแยกกับเพื่อนอีกสองคน เมื่อเจอที่นั่งว่าง นัทจึงรีบปรี่เข้าไปนั่งในทันที ก่อนที่จะจัดแจงสัมภาระเก็บให้เข้าที่เข้าทาง ฝั่งตรงข้ามของนัท มีลุงแก่ๆคนหนึ่ง ที่ดูท่าทางใจดี ลุงยิ้มให้นัทอย่างเป็นมิตรแต่ก็แฝงไปด้วยแววตาที่เยือกเย็น อาจเพราะลักษณะภายนอกของแกที่ดูซูบผอม เนื้อตัวมอมแมม ดวงตาลึกโบคล้ายคนป่วย จะไปไหนล่ะหนู
ไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะ พวกหนูมากันสามคน เพื่อนหนูนั่งอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ในขณะที่นั่งอยู่ นัทก็สังเกตเห็นความผิดปกติของรถไฟขบวนนี้ ทั้งที่ผู้คนนั่งอยู่เต็มขบวน แต่กลับไม่มีใครพูดคุยกันเลยสักนิด ผู้โดยสารทุกคนต่างนั่งนิ่ง บางคนก็มีสีหน้าเศร้าหมอง บางคนก็มีสีหน้ายิ้มแย้ม จะมีก็แต่เสียงแน็กกับบอมที่พูดคุยกันเฮฮาอยู่สองคน ระหว่างที่นัดนั่งคิดอะไรอยู่นั้น ก็มีเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาไกลๆมีไฟเปิดสว่างทั่วสถานี รวมทั้งมีเสียงของผู้คนที่กำลังเดินขึ้นลงรถไฟอย่างมากมาย ทั้งสามคนเงยหน้าขึ้นมาดูก็พบว่าบรรยากาศในรถไฟตอนนี้ต่างไปจากช่วงเวลาก่อนหน้านี้อย่างมาก ผู้คนที่ขึ้นมาบนรถไฟ ดูมีชีวิตชีวาไม่เหมือนกับที่พวกเขาขึ้นมาในตอนแรก ทั้งสามคนตัดสินใจลงจากรถไฟและได้ไปถามกับนายสถานีว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน และได้คำตอบมาว่าพวกเขาใกล้จะถึงที่หมายแล้วเหลืออีกไม่กี่สถานีเท่านั้น พวกเขาทั้งสามคนตัดสินใจที่จะไม่เดินทางต่อ และได้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ทุกอย่างที่เจอให้นายสถานีฟัง นายสถานีได้ให้คำตอบกับพวกเขา ว่าพวกเขาอาจจะหลุดไปอยู่ในอีกมิติหนึ่ง เป็นมิติที่วิญญาณทั้งหลายต่างก็ใช้รถไฟขบวนนี้ในการเดินทางด้วยเช่นกัน รถไฟขบวนนี้ผ่านความเป็นความตายและได้พรากชีวิตผู้คนมามากมาย ทั้งอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นตามทางรถไฟ บ่อยครั้งจะมีคนที่ฝ่าฝืนข้อห้ามสัญจรข้ามทางรถไฟในที่ที่ไม่มีสัญญาณไฟและไม้กั้น แม้รถไฟจะชะลอความเร็วเมื่อวิ่งผ่านเขตชุมชนก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถเบรกกระทันหันได้เหมือนรถทั่วไป วิญญาณเหล่านั้นอาจเป็นวิญญาณที่เสียชีวิตโดยรถไฟขบวนนี้ หรืออาจเป็นแค่วิญญาณที่อยากให้รถไฟขบวนนี้ไปส่งพวกเขาให้ถึงที่หมาย พวกเขานั่งพูดคุยกันจนฟ้าสาง ทั้งสามคนตัดสินใจที่จะไม่ไปเที่ยวต่อ และได้นั่งรถไฟขบวนเช้าเพื่อกลับบ้าน หลังจากเจอเหตุการณ์ครั้งนั้น พวกเขาทั้งสามคนก็ยังคงเดินทางท่องเที่ยวโดยรถไฟอยู่บ่อยครั้งแต่ก็ไม่ได้พบเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นอีกเลย